สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ พาพี่น้องมาดูเจ้าแคท เจ้าแคทหรือว่าไอ้หนุ่มมะกัน แต่งหล่อพี่น้องแต่งหล่อ แคทเทอร์บิล่า323 GC ก็จะ ตั้ง เครื่องสูบน้ำนะครับ เพื่อสูบน้ำออก ไม่ฝนดันตกด้วยพี่น้อง แกะกล่องมาได้1 ปี ตัวนี้น่าจะคันแรกของภาคตะวันออก <laughs> โอ้ใส่นาซา แต่งสวยครับแต่งหล่อเลยแหละ เอา ผู้ช่วย ขึ้นไปก่อน แคทเทอร์บิล่า323 GC โอ้เปิดบ่อได้สวยครับนะ บ่อประมาณ2 ไร่ แต่ว่าขุดได้ ชั้นแรกก็เจอแล้วครับเจอลูกรังแล้ว โอ้โครงสร้าง ใส่กระจกหรือว่ากระจกใบไม้ครับ แล้วก็ ท่อเลสข้างบนหลังคา ที่พักรองเท้า บุ้งกี5 ฟันพี่น้องโอ้ฝนตกแล้ว เม็ดใหญ่ด้วยพี่น้อง <laughs> โอ้ทำยังไงเอ่ย เดี๋ยวจะบอกสรรพคุณของเจ้า แคทครับ 23 ตันนะพี่น้อง คันนี้ 23 ตันกับ 200 กิโล หรือจะตีว่า 13 ตันครึ่งก็ได้ครับ 23 ตันครึ่งก็ได้ ฝนลงพี่น้อง โอ้ เจ็บ เท้าพลิกด้วย ข้อเท้าพลิก เครื่องยนต์ 6 สูบครับ รหัส C7.1 บุ้งกี๋นี่ 1.3 คิว ดูใบแท็กก็ ใบแท็กอยู่ประมาณ 79 เซนติเมตรนะครับ <laughs> roller 8 ตัว carrier 2 ตัว นี่ดูสติ๊กเกอร์ใหม่ครับโฉมเขา เครื่องยนต์ก็บล็อกเดียวกับ Next Gen นะครับ 320 Next Gen รีดมาได้ 158 ตัว สำหรับไอ้หนุ่มใหญ่มะกัน 323 GC โอ้ แกก็เดินแต่ง ขอบครับนะ โอ้ แต่งร่องน้ำพี่น้อง จะได้ยินเสียงครางของปั๊ม รุ่นนี้ก็รองรับนะครับ เครื่องยนต์รองรับ B20 นะครับ ราคาบางที FC อยากรู้ราคานะครับ เจ้า 323 เนี่ย GC ตัวนี้ไม่ถึง 5 ล้านนะพี่น้องนะครับ ไม่ถึงครับ เครื่องยนต์ 6 สูบ 158 แรงม้า วัดรอบเครื่องต่ำครับ 1,650 รอบต่อนาที จะมองเห็นถังน้ำมัน หรือว่าถังเชื้อเพลิง เป็นสีดำครับ พลาสติก XPE โอ้ บุ้งกี๋ต้องยอมรับว่าสวยมากครับ นี่ 2,000 กว่าชั่วโมงยังเปรี้ยอยู่ครับ ติดไว้ว่า กฤษณทรัพย์ ระบบไฮดรอลิกก็สามารถที่จะย่นนะครับ หมายถึงว่าชุดแพนี่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็สายไฮดรอลิกนี่น้อยครับ น้อยสำหรับค่ายแคทปัจจุบัน ย่นไปถึง 70 เมตรเลยครับ หมายถึงว่าประหยัดสายไฮดรอลิกไปเยอะ แล้วก็ไฮดรอลิกก็ใช้น้อยครับ ใช้น้อย โอ้ ภาวนาอย่าให้ฝนตกครับ ดูท้องฟ้าดิ โอ้ อ่ะ แกก็ขุดลอกๆครับ ลอกๆเป็นร่องน้ำไป โอ้ แต่งใส่ท่อเลสด้วยพี่น้อง โอ้ เจอดินเหนียว ติดรองเท้าเต็มเลยครับ <laughs> นี่ 2 ไร่นะครับ อยู่ที่ 2 ไร่ เปิดบ่อ ชุดแพกระทัดรัดดี กระบอกสีดำ ปัจจุบันแคทก็จำหน่ายโดยเมโทรแคท หรือว่าแคทเมโทร 23 ตัน 23 ตันครึ่งตีไปเลย แต่ว่าดูสวดทรงองค์เอวนะครับ ไม่ว่าจะกล้องหลัง <laughs> กล้องหลังนี่จะฝังเลย แคทก็แรงม้าไม่เยอะ จริงๆ ถ้าเป็น 320 GC จะเครื่อง 4 สูบนะครับ ถ้า 320 อันนี้ 323 ในเมืองไทยก็เริ่มใช้กันเยอะเหมือนกันครับ ดูฝีมือในการแต่ง เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเดินไปอีกมุมหนึ่งพี่น้องค่อนข้างจะ ถ่ายลำบากเพราะว่าดินเหนียวแฉะมากครับเดินลำบากมากเลย มาดูแกแต่งสโลปไปในตัวครับ ถือว่าคนขับถือว่าฝีมือครับ แต่งเป็นร่องน้ำด้วย แล้วก็มาดูการแต่งหล่อ นี่ครับ โอ้แกกดมาใหม่เลย อ่ะ ดูความสวยงามของบ่อครับ ถือว่าฝีมือจัดจ้านทีเดียว ยกนิ้วให้ครับ โอ้ ดูช่วงข้างบนเก่งหัวเก่งนี่แต่งสวยครับแต่งรอซะด้วย โอ้กล้องหลัง ท่อเลด บุ้งกีใหญ่ ก็ ถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับเจ้าแคท พัดลมก็ใช้พัดลม ไฟฟ้า5ตัวนะครับ ทำไมถึงเปิดบั้นท้ายหรือว่าทรงเขาจะใหญ่ กว่าดีทู หรือว่าตัวอื่นเพราะว่าจะได้โล่งพี่น้องโล่งมากครับ เวลาใช้งานนานๆก็ เรื่องความร้อนนี่ จะไม่ค่อยขึ้นนะครับเรื่องความร้อนเพราะว่า อากาศถ่ายเทได้สะดวก เอาแค่12 นาทีพอเบาๆครับ Caterpillar 323 GC แกะกล่องมา 2,000 กว่าชั่วโมง 2,128 ชั่วโมง ยังเปรี้ยอยู่ครับ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ